สวัสดีจ้า วันนี้ทำแกงไก่นะคะ ใส่ ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะเครื่องแกง อ่อมไก่นั่นแหละ แกงไก่อะเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ลูกอันนี้ด้วย แต่ว่าลืมชื่อ เพราะว่าพี่โอมี่พี่พี่โอมี่นะคะบอกว่าเอออร่อย แล้วก็เลยลองทำทานดูนะคะ บอกว่ามันเหมือนฟัก แล้วก็เลยแบบว่า เออ ก็ได้อยู่นะแบบ เพราะว่ารสชาติหวานๆน่ะเนาะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวเราลองเอาไปตำไปตำด้วยน่าจะได้ คือบางทีอ่ะคือร้านร้านไทยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไกลใช่ไหมคะแล้วก็แบบ โอ้ยกว่าจะอยากกินส้มตำอะไรเงี้ยอันนี้มันหาง่ายสุดละอะไรเงี้ยแล้วก็โอเค <laughs> ก้มแก้มไปบางทีก็ตำนู่นนี่นั่นไปตำขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมีผักมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แกงอ่อมไก่แกงอ่อมไก่นะก็ปกติอือฮึแล้วก็จะมีเสริมก็ของหวานสตรอเบอรี่นะคะวันนี้ ของหวานนะคะก็ข้าวสวย แล้วก็ทอดลูกชิ้น พอ <laughs> กินทานทานไม่เยอะแล้วค่ะถ้า กินแล้วก็อืดแล้วก็ง่วงนอนอือฮึเดี๋ยวก็จะอ้วนอีกนะคะ แต่ไก่ไก่อันนี้มันเป็นปีกเป็นขานะก็ไม่ค่อยได้ทานไก่หรอกไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> กลัวเป็นกลัวปวดขาปวดเข่า <laughs> แต่ว่าตอนส่วนมากจะทานปลาชอบปลานิลมากกว่ากับปลาทูอะไรเงี้ย นะคะแต่ว่าวันนี้ก็ วันนี้ก็ทำอะไรนะปลาทูปลาทูเค็มนะคะก็ทำไว้เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาออกมาทอดให้ดูนะคะ อ่าแล้วใครจะรับสักถ้วยไหมคะ นี่หน้าตา นี่นะนี่ค่ะ ลูกเนี่ย ถ้าใครอยู่เมืองนอกก็เอาไปลองแกงดูนะคะว่ามันได้อยู่นะ อร่อยออกนะคะ ได้เลยแหละเหมือนฟักอ่ะตอนแรกก็ไม่ไม่กล้าก็ลองดูแล้วก็ชิมไอ้ชิมไอ้ที่ยังยังไม่ได้ต้มอ่ะนะคะชิมที่ดิบๆอ่ะก็หวานดีนะเออไม่หืนด้วยเออก็ได้ได้ได้เลยนะคะโอเคค่ะขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะวันนี้ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็มาพูดคุยกันว่าเออทำอะไรยังไงมั่งนะคะ ตบท้ายด้วยสตรอเบอรี่ใส่ ใส่น้ำตาลนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะ รักๆค่ะรักทุกคน